ปี 2033 ได้ถูกบันทึกว่าเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชีย ความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงสร้างความตื่นเต้นแก่ประชาชน แต่ยังเป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยพร้อมจะยกระดับศักยภาพทางการทหารให้ทัดเทียมและก้าวล้ำในระดับภูมิภาค
จุดเริ่มต้นของการพัฒนา
โครงการเครื่องบินรบใหม่ไทยเริ่มจากยุทธศาสตร์การเสริมกำลังรบระยะยาวที่ถูกวางมาตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2020 กองทัพอากาศไทยเล็งเห็นว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้จำกัดเพียงการรบด้วยปืนหรือรถถังแต่การควบคุมท้องฟ้าคือหัวใจสำคัญในการปกป้องอธิปไตยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีจากมหาอำนาจเช่นจีนรัสเซียและสหรัฐทำให้ไทยไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้จึงเกิดการร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยกับพันธมิตรต่างชาติในการสร้างเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงสุด
การออกแบบและรูปลักษณ์
เครื่องบินรบไทย 2033 ถูกออกแบบด้วยรูปทรง stealth เรดาร์เพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับเส้นสายภายนอกดูทันสมัย และดุดันปีกถูกออกแบบแบบ delta wing ผสม canard เพื่อเพิ่มการคล่องตัวสูงสุดวัสดุตัวถังเป็นคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อแรงดันและอุณหภูมิสูงพร้อมเคลือบผิวด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์เทียบเท่าเครื่องบินรบชั้นแนวหน้าของโลก
สมรรถนะเหนือชั้น
หัวใจของเครื่องบินรุ่นนี้คือเครื่องยนต์เทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ที่สามารถทำความเร็วได้สูงกว่ามัค 2.5 และยังบินด้วยความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้ afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise รัศมีทำการบินไกลกว่า 2,500 กิโลเมตรทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระบบควบคุมการบิน FLY by WAE ช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดภาระของนักบินจึงสามารถเข้าปะทะและถอนตัวจากสนามรบได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า อาวุธและพลังการโจมตี เครื่องบินรบไทย 2033 ถูกออกแบบให้รองรับอาวุธหลากหลายชนิดตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะกว่า 200 กิโลเมตร ไปจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบแม่นยำสูงสำหรับโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS รวมถึงปืนกลแกตลิง 20 มิลลิเมตรสำหรับการรบประชิดช่องเก็บอาวุธถูกซ่อนภายในท้องลำเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์แต่ยังรองรับการบรรทุกได้มากกว่า 8 ตำบลเพิ่มความยืดหยุ่นในการเลือกใช้อาวุธตามภารกิจ
เทคโนโลยีล้ำสมัย
สิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้โดดเด่นคือการบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงได้แก่ เรดาร์เซรุ่นใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าในเวลาเดียวกัน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EU สำหรับป้องกันการรบกวนสัญญาณและสกัดระบบนำวิถีศัตรู หมวกนักบินอัจฉริยะ Smart Helmet ที่แสดงข้อมูลการบินและการรบแบบเรียลไทม์เพียงนักบินหันสายตาก็สามารถล็อกเป้าและปล่อยอาวุธได้ทันที AI Copilot ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำหน้าที่วิเคราะห์สถานการณ์แจ้งเตือนภัยและช่วยตัดสินใจในสนามรบ
การเปรียบเทียบกับคู่แข่งในเอเชีย
เมื่อเทียบกับ J-20 ของจีน Su 57 ของรัสเซีย และ F-35 ของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เครื่องบินรบไทย 2033 ถือว่ามีศักยภาพไม่เป็นรองและบางด้านยังเหนือกว่าเช่นความเร็วสูงสุดรัศมีการปฏิบัติการและระบบ AI ที่ตอบสนองได้รวดเร็วกว่าความสมดุลระหว่างความแรงความคล่องตัวและเทคโนโลยีทำให้ไทยสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านอากาศยานรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์
การครอบครองเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียทำให้ไทยมีอำนาจการป้องปราม Deterrence Power ที่เพิ่มสูงขึ้นเพื่อนบ้านต้องจับตามองและปรับสมดุลกำลังรบของตนเองใหม่นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนไทยว่าประเทศมีศักยภาพป้องกันอธิปไตยผลประโยชน์ และทรัพยากรของชาติในทุกสถานการณ์ การฝึกและการใช้งานจริง นักบินไทยได้รับการฝึกอบรมด้วยเทคโนโลยี simulator ที่ใช้ AI และ VR เพื่อให้เข้าใจระบบการบินล้ำสมัยอย่างถ่องแท้อีกทั้งยังมีการฝึกบินจริงร่วมกับประเทศพันธมิตร เพื่อเพิ่มประสบการณ์การรบในสถานการณ์ที่หลากหลายการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ควบคู่กับการครอบครองเทคโนโลยีทำให้กองทัพอากาศไทยมั่นใจว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากเครื่อง
บินรุ่นนี้ได้เต็มศักยภาพ บทสรุป
เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธยุทโธปกรณ์แต่คือสัญลักษณ์ของการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีการทหารมันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของชาติที่ต้องการยืนหยัดในเวทีโลกอย่างภาคภูมิใจการเปิดตัวครั้งนี้ทำให้ไทยไม่เพียงป้องกันตนเองได้อย่างมั่นคงแต่ยังกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่กำหนดสมดุลอำนาจทางอากาศในเอเชียได้อย่างแท้จริง